เมื่อคุณพบหมายเลข เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เป็นประจำ ซ้ำๆ นั่นคือข้อความที่เทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ หมายเลขเจ็ด เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ ส่วนหมายเลขศูนย์ เป็นได้ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่าง หมายเลขศูนย์ยังเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเช่นกัน ส่วนหมายเลขหนึ่งเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจในตนเอง การกล้าแสดงออก คุณต้องกล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ทโซน และหมายเลขหนึ่ง เทวดาบอกคุณว่าคุณสามารถทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะคุณเป็นผู้ที่สามารถทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่คุณจะทำ จะเป็น หรือจะมีไม่ได้ เมื่อเลขชุดนี้มารวมกัน เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เทวดาสื่อสารถึงคุณเป็นข้อความว่า ตอนนี้คุณได้เดินมาถูกทางแล้ว คุณจงเดินเส้นทางนี้ต่อไป คุณสามารถเป็นผู้นำและเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนได้มากมาย จงมั่นใจในตนเองและลงมือทำภารกิจทางจิตวิญญาณนี้ให้เรียบร้อย นอกจากนี้เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของตัวเลข เจ็ด บวก เจ็ด บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบห้า นำเลขโดด หนึ่ง บวก ห้า มีค่าเท่ากับ หก หมายเลข หก เกี่ยวข้องกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความสัมพันธ์ในบ้าน ความรักในบ้านในครอบครัว นอกจากนี้คุณสามารถฟังความหมายของเลข หก ได้เพิ่มเติม ได้จากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ